ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาคณิตพิชิตโอเน็ตระดับมัธยมต้นในวิชานี้นักเรียนจะได้ทดสอบความเข้าใจในวิชาคณิตศาสตร์และทบทวนเนื้อหาที่ยังไม่เข้าใจหรือยังเข้าใจผิดอยู่เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบโอเน็ตวิชานี้ประกอบไปด้วย4บทเรียงตามเนื้อหาที่ใช้ทำข้อสอบโอเน็ตได้แก่จำนวนและการดำเนินการสมการและอสมการเรขาคณิต สถิติและความน่าจะเป็นโดยในแต่ละบทจะมีบทเรียนเรื่องย่อยๆหลายเรื่องในแต่ละเรื่องจะมีแบบทดสอบก่อนเรียนซึ่งมีระดับความง่ายถึงง่ายมากแต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดก็จะตอบผิดได้ง่ายถึงง่ายมากเช่นกันครับในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนักเรียนสามารถส่งคำตอบได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นหากมีข้อผิดนักเรียนสามารถดูวิดีโอทบทวนบทเรียน เพื่อทบทวนและทําแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อทดสอบความเข้าใจได้โดยแบบทดสอบหลังเรียนนักเรียนสามารถตอบได้จนกว่าจะถูกแต่ทุกครั้งที่นักเรียนตอบผิดโจทย์จะสุ่มตัวเลขขึ้นมาใหม่และนักเรียนจะต้องคํานวณใหม่ทั้งหมดดังนั้นไม่แนะนำให้เดาคำตอบนะครับแต่สําหรับนักเรียนที่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้ถูกทุกข้อนักเรียนสามารถข้ามบทเรียนเรื่องนั้นไปได้เลย โดยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างของแบบทดสอบอย่างไรก็ตามนักเรียนสามารถย้อนกลับมาทบทวนบทเรียนเก่าได้ตลอดโดยคลิกที่เมนูด้านซ้ายและด้านบนครับเมื่อจบในแต่ละบทให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทซึ่งมีความยากใกล้เคียงกับข้อ,อสอบโอเนและมีการประเมินผลเพื่อผ่านรายวิชานี้ด้วยครับโดยในแต่ละข้อจะให้โอกาสนักเรียนตอบได้ข้อละสองครั้ง หลังทําแบบฝึกหัดท้ายบทแล้วจะมีตัวอย่างข้อสอบ ONET ของปี60และ61พร้อมฉเฉลยให้นักเรียนได้ฝึกทำเวลาที่ใช้เรียนทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับความเข้าใจในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ที่นักเรียนมีอยู่ก่อนซึ่งใช้แบบทดสอบก่อนเรียนเป็นตัววัดนักเรียนที่เข้าใจทุกเนื้อหาดีอยู่แล้วอาจใช้เวลาเรียนแค่2ชั่วโมงในการทำแบบฝึกหัดเพียงอย่างเดียว หรืออาจใช้เวลาสูงสุด10ชั่วโมงหากเข้าเรียนทุกบทเรียนและทําทุกกิจกรรมซึ่งนักเรียนสามารถแบ่งเวลาเรียนได้ตามสะดวกครับขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนและโชคดีในการสอบครับ